ครับวันเสาร์ที่ 27 กันยายนครับ 2568 ครับผม เวลาขณะนี้นะครับ 9:48 น.นะครับผม ผมก็ ตื่นมา ทีแรกนะครับก็คือตื่นมา 6 โมงนะครับ ผมก็นอนต่อครับ ตื่นมาอีกทีนึง 8 โมงนะครับ ก็ผมก็นอนต่อครับ แล้วก็ ตื่นมา 9 โมงครึ่งนะครับถึงก็ลุกขึ้นมานะครับ ก็เหตุที่ตื่นมาแล้วนอนต่อตื่นมาแล้วนอนต่อนะครับก็คือผมก็ รู้สึกว่า ผมไม่อยากทำงานครับผมก็ ตอนนี้ผม ไม่รู้สึกเลยนะครับว่างานที่ทำเนี่ยมันมีคุณค่าอะไรนะครับ ก็คือผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากตื่นมาทำงานที่ดูเหมือนไร้ค่าพวกนี้แล้วนะครับ ก็คือแสดงว่าระดับอารมณ์ของผมเนี่ยยังคงมีความขุ่นมัวอยู่แล้ว ก็มันผ่านพะโลครับ มันผ่านพะโลว่าไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยครับไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่เห็นมีค่าอะไรเลยนะครับ เนี่ยที่ทำงาน ทั้งงานคดีงานควบคุมการสอบสวนงานตอบข้อหารืองานของกฎหมายเนี่ยมันผ่านพะโลว่าไม่เห็นมีค่าอะไรเลยลุกขึ้นมาทำทำไมอันนี้นะครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายในใจ ผมก็ปวดหัวกับความคิดนี้มากครับ มันปวดหัวทางกายภาพนะครับผมก็เลยกินยาพาราไป2 เม็ดนะครับ เมื่อตอน 9:30 น.ตอนนี้ผมก็ยังชั่วแล้ว ครับผมก็ ตื่นมานะครับแล้วก็พบว่า สภาพจิตใจหรือสภาพร่างกายแล้วก็สมองนะครับร่างกายก็อาจจะ สมบูรณ์นะครับเพราะว่านอนไปเมื่อคืนนะครับ ส่วนเจ้าสมองกับเจ้าภาวะอารมณ์เนี่ยครับก็คือไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะทำงานนะครับ <coughs> คือส่วนหนึ่งก็คือ มันมีความท้อแล้วก็มันมีความเหนื่อยใจนะครับ เรื่องก็คือถามตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับก็คือ แต่ผมก็ได้แค่คำตอบหรือพยายามตอบนะครับก็คือมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราต้องอดทนเนี่ยมันมีค่าทำเพื่อคุณค่าอะไรนะครับ แต่สิ่งที่จำเป็นต้องทำในวันนี้ก็คือว่างานพวกนั้นมันจำเป็นต้องทำอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าผมไม่ได้อัดวิดีโอพวกนี้นะครับมันจำเป็นต้องทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันบังคับด้วยเวลาและมันเป็นภารกิจการงานที่ต้องทำนะครับ ถ้าไม่ทำมันจะสร้างความเดือดร้อนนะครับ ก็คือ การทำงาน นะครับก็คือ step แรกเลยมันคือการป้องกันตัวเอง จากความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตำแหน่งหน้าที่นะครับ ถ้าไม่ทำนะครับงานก็จะดองเยอะและถ้าเราจะเลือกทำเฉพาะงานที่จำเป็น อย่างเงี้ยครับก็คือ มันก็อาจจะเอาตัวรอดได้แต่ในเมื่อพีคมาถึงขนาดนี้ก็คือเราก็พีคไปถึงผลสำเร็จของงานเลยนะครับ ซึ่ง โอเคแหละก็คือเข้าใจว่าบางอารมณ์ก็คือกำลังท้อนะครับ ทีเนี้ย สิ่งที่ต้องทำงานหรือว่าสิ่งที่ต้องอย่างเช่น สิ่งที่ต้องลุกขึ้นมาอัดวิดีโอ หรือว่าทำงานในพวกนี้ครับ ก็คือมันไม่ได้เป็นแค่แบบ คอนเทนต์ที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนลุ้น เป็นสารคดีชีวิตนะครับ แต่มันเป็น หลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็คือสมมุติว่า ทำงานระดับนี้แล้วนะครับ แล้วปรากฏยังมีความผิดพลาด ยังมีความบกพร่อง หรือว่ายังมีความประมาทนะครับ จนทำให้ก่อให้เกิดความเสียหายในคดี ก่อให้เกิดเสียหายในระบบงานบางอย่างนะครับ ซึ่งมีความเสียหายต่อองค์กร ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางละเมิดขึ้นมานะครับ อาจจะถูกชี้ว่าละเมิดร้ายแรงจงใจนะครับ โดยวิสัยและพฤติการ แล้วก็ทำให้สำนวนเนี่ย จะต้องออกคำสั่งชดใช้นะครับ ซึ่งสิ่งนั้นนะผมรับไม่ได้เลย เพราะว่าผมมาทำเต็มที่แล้วนะฮะ คลิปวิดีโอหรือว่าคอนเทนต์เหล่านี้ หรือว่าคลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับ มันจะช่วย สมมติว่าสำนวนถูกส่งไปที่กระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางนะครับ มันจะช่วยถ้านิติกรกรมบัญชีกลาง เจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง ฟังผมอยู่ดูผมอยู่ กรรมการสอบสวนดูผมอยู่ ช่วยหาช่องว่าง ให้ผมว่าผมจะทำงานนั้นเมื่อไหร่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าทำ วันปกติก็ทำนะครับกลางคืนก็ทำเสาร์อาทิตย์ก็ทำนะครับ ก็ผมก็พยายามพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า งานระดับนี้กับปริมาณงานเนี่ยก็คือมันไม่อยู่ในวิสัยและพฤติการที่จะใช้ความระมัดระวังได้มากกว่านี้นะครับ ครับ ก็ประมาณนั้นครับที่จะสื่อสารออกมา ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่ค้นพบว่า ให้คำตอบเรื่องคุณค่าไม่ได้ของการทำงานนะครับ ผม ก็ ไม่ฝืนทำงานต่อครับวันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ ทราบว่าเป็นวันนี้เป็นวันเกิด ของแม่ยาย แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของภรรยา ซึ่ง นี่ก็เป็นวันที่ <coughs> จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยผมต้องไป โบสถ์นะครับพรุ่งนี้ผมต้องไปโบสถ์นะครับ แล้วก็ตรงกับวันเกิดของภรรยานะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเจ้าตัวเล็กของผมเนี่ยแต่งตัวรอแล้วนะครับ ก็อาจจะพายายไปทำบุญหรือพายายไปเที่ยววันเกิดนะครับผม ก็เดี๋ยว คืนนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นงานที่จำเป็นต้องเสร็จก็ต้องเสร็จครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็คือเพื่อความต่อเนื่องของคลิปผมก็จะอัดคลิปไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงเวลากลางวันนะครับถ้ามีคลิปก็คือจะอัดไว้ว่ามันมีช่องไฟเหล่านี้นะครับ แล้วก็วันไหนผมนอน ผมก็จะบอกว่านอน วันไหนไม่ไหวก็จะบอกว่าไม่ไหว วันไหนทำงานถึงนอนกี่โมงผมก็จะบอกตามนั้นนะครับ เพื่อให้เห็นแล้วก็ให้ช่วยกันวินิจฉัยว่า ผมทำงานเต็มที่แล้วหรือยังนะครับ แล้วก็มีช่องว่างตรงไหนไหมที่บอกว่าทำไมงานนี้ ไม่ไปทำตรงนั้นล่ะทำไมไม่ไปทำเวลานั้นล่ะนะครับ ก็มันเป็นคอนเทนต์โหดนะครับ ก็คือต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์โหดก็คือเอาร่างกายแล้วก็เอาภาระงาน เอาความคิดเอาชีวิตนะครับ มาทำคอนเทนต์นี้ แต่ ไม่ว่าผมจะทำคอนเทนต์นี้หรือไม่ก็ตาม ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็คือไม่ว่าจะอัดวิดีโอแล้วก็ลง YouTube หรือไม่นะครับ ก็ผมก็นอนอย่างนี้ทำอย่างนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าตอนที่ไม่ได้อัดวิดีโอ หรือว่าตอนที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริงว่าทำจริงครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์แบบเปลี่ยนวิธีการมาสร้างคอนเทนต์นี้ ซึ่งวัตถุดิบผมมีเยอะมากนะครับ จะเห็นได้ว่าวัตถุดิบในการสร้างคอนเทนต์เนี้ยผมมีทุกวันนะครับ เพราะผมทำงานทุกวันแทบจะทุกวันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นวันที่ 27 กันยายน 2568 นะครับผม ก็เวลาณขณะนี้ก็คือ 13:17 น.นะครับผม
เอาผลไม้
ครับในระหว่างทางนะครับ เราก็ ขับรถกันมาแล้วก็คุยกันว่าโหวตกันว่าจะไปวัดไหนกันดีนะครับ ว่าจะพาแม่ไปทำบุญนะครับ แม่ก็เป็นชาวพุทธนะครับ ก็ตอนแรกก็โหวตกันว่าจะไป วัดเกาะเกร็ดนะครับ หรือว่าวัดที่นนทบุรีอะไรเงี้ยครับ
พ่อทำไมไม่เล่นตุ๊กตาเนี่ย
แล้วก็โหวตกันหลายเสียง แต่ว่ามันมีเสียงเดียวที่โหวตว่าให้มาเซ็นทรัลแล้วก็มาสนามเด็กเล่นนะครับ
พ่อเล่นเด็กทำไมพ่อไม่เล่นน่ะ
มาบ้านบอลนะครับ ปรากฏว่า
ทำไมพ่อไม่เล่นน่ะ
เสียงเดียวครับ เสียงเดียว
พ่อเล่นหน่อยสิ
โหวตชนะครับ ครับ ก็เป็นเสียงเดียวที่โหวตชนะครับ มีแค่เสียงเดียวแต่ทุกคนก็ต้องยอมนะครับโหวตชนะ
โอ๊ยทำไมพ่อไม่เล่นเลยอ่ะ ทำไมพ่อเล่น
นะ
ทำไมพ่อไม่เล่น
เล่นอะไรล่ะ
เล่นไง
เอาไปวางไปพ่อเล่นไปนะครับ ก็เป็น โซนของเล่นนะครับ ชั้นล่างของเซ็นทรัลเวสเกตครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องติดอยู่ที่นี่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ เพราะว่าเราก็ จ่ายตังไปเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ
งานเราตายแล้วบ้า โกตัวใหญ่
ก็ยายก็ต้องยอมนะครับแม่ก็ต้องยอมนะครับ
ทำไมพ่อไม่เล่น
แต่พรุ่งนี้เนี่ยผมมีโปรแกรมว่าจะไปโบสถ์นะครับ
ทำไมพ่อไม่เล่นเรา
นั่นเป็นในส่วนของศาสนาผม
พ่อเล่นมานานแล้วนะทำไมพ่อไม่เล่น
พรุ่ งนี้พ่อจะไปโบสถ์ใครจะไปบ้าง
พ่อ
อ่ะอย่าแย่งอย่าแย่ง
อย่า
บอกก่อน
ดูถูเยอะยังน้อยอยากดู
ทำไมไม่ให้พ่อดูมือถือเยอะล่ะ
อยาก เล่นตุ๊กตา
ฮะ
อยากเล่นตุ๊กตาแล้วเนี่ย ฮะ
ครับ
ตุ๊กตาแล้ว ตุ๊กตาแล้วก็ไม่ได้ฮะ ไม่อยากเล่น อ้าวไม่อยากเล่นตุ๊กตาเหรอ
ก็เดี๋ยวผมก็ เล่นกับลูกก่อนนะครับ พร้อมไหม เอาพร้อมยัง ทำไม่เห็นหมีอ่ะอันนี้เอา ครับวันที่ 27 กันยายน 2568 ครับ เวลาประมาณ 18:50 น.นะครับผม ก็ขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้าน Amazon ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะซื้อกาแฟ Amazon นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน แต่ว่าแวะร้าน Amazon ก่อนนะครับ ว่าเผื่อว่าจะมีกระจิตกระใจทำงานจะได้ทำงานนะครับผม ก็วันนี้ก็หลังจากที่เล่นกับลูกเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็ กำลังจะกลับบ้านนะครับ ครับ ผมแต่ว่าผมยังรู้สึกขุ่นมัวอยู่นะครับ แต่ว่า เราต้องซื้อกาแฟไปก่อนนะครับ เผื่อได้ทำนะครับ จะได้ มีสมาธิ ครับ ก็มาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คืออุปสรรคปัญหาในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอุปสรรคปัญหาที่เกิดจากภาวะจิตใจของผมเองแหละครับ ก็คือภาวะอารมณ์ภาวะจิตใจนะครับ คืองานยังมีอีกเยอะนะครับ ก็คืองานมีอีกเยอะมาก ครับอ่ะเขาเรียกแล้วครับ แค่นี้ครับ ครับเป็นค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568 ครับ เวลา 20:52 น.นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วก็ อาบน้ำนะครับ แล้วก็ตั้งหลักได้ที่ 20:52 น.นะครับผม ก็ครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมก็ โกนหนวดนะครับ เพราะว่าปรากฏว่าระหว่างที่เล่นกันอยู่เนี่ย ลูกสาวก็ ประมาณพูดว่าทำไมพ่อไม่โกนหนวดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนวดยาวแล้วเนี่ยก็คือ ผมก็เลยเนี่ยกลับบ้านมาอาบน้ำเสร็จก็โกนหนวดให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเคยบอกว่าเขาชอบ พ่อตอนที่โกนหนวดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าหนวดผมไปทำอะไรให้นะครับ เนี่ย ครับ ก็วันนี้ครับก็คือทั้งวันนะครับก็คือ ผมก็ได้เห็นรอยยิ้มของลูกสาวได้เล่น คือที่เซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยมันจะมีโซนที่รองรับการเล่นของเด็กเนี่ยหลายโซนมาก ทั้งที่จ่ายตังค์แล้วก็ไม่จ่ายตังค์นะครับ ผมก็ ไปเล่นแบบจ่ายตังค์อยู่2 ชั่วโมง แล้วก็เล่นแบบไม่จ่ายตังค์ด้วยนะครับ ก็เห็นรอยยิ้มของเขาทั้ง <coughs> สองโซนนะครับ ก็ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือที่จ่ายตังค์2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ผมก็แปลกใจว่าทำไมเขาไม่ไปเล่นกับคนอื่นนะครับ เขาก็เล่นกับผมครับแล้วก็เล่นตุ๊กตากับผมเล่นเอาตุ๊กตามาเล่นแล้วก็เราก็เล่นกันเป็นบทบาทสมมุติ แล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าเล่นกัน แค่ผมกับเขาเนี่ยไม่เล่นกันที่บ้านไม่ดีกว่าเหรอก็คือก็เพราะว่า แทนที่จะไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับ ครับแต่พอไปโซนที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยเขาก็เล่นกับเด็กคนอื่นนะครับ ครับก็ ตอนนี้ผมก็ ซื้อกาแฟมานะครับ แล้วก็กินกาแฟเนี่ย แล้วก็กำลังจะวางแผนว่าคืนนี้แหละจะทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับเรื่องที่ขุ่นมัวอยู่นะครับ ก็คือ จริงๆมันที่ขุ่นมัวอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเมื่อวันศุกร์นะครับ ก็คือเรื่องเมื่อวันศุกร์ที่ผมไป วิวาทะชี้แจงกับเพื่อนร่วมงานในห้องประชุมเนี่ยมันจบไปแล้วก็คือว่าคือภรรยาก็มาคุยกับผมก็แต่เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันที่ผมไม่ได้รู้ข้อมูล ก็แล้วก็คิดว่าเขาว่าผมอะไรเงี้ยครับ ก็จบไปนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ยังขุ่นมัวอยู่ก็คือ ในหน่วยงานเนี่ยครับก็คือการมาของ AI เนี่ยครับก็คือ การมาของ AI หรือว่าการมาของ นวัตกรรมที่เป็นในเชิง AI เนี่ยมันจะมาแรงมากช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนทุกๆหน่วยเนี่ยนะครับเขาก็จะพยายามแข่งขันกัน หรือว่าพยายามจะแข่งขันกัน สร้างหรือทำ AI ขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยงานหรือเพื่อช่วย support งานนะครับ ก็ในหน่วยงานผมเนี่ยนะครับ ก็คือก็จะมี หน่วยงานหรือว่าแผนกครับที่เขาทำ AI แล้วประสบความสำเร็จนะครับ ก็อาจจะมีการคุยกันในไลน์ว่าทำไมแผนก ผมไม่มีหรืออะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ผมฉุกคิดหรือว่าอะไรเงี้ยว่าหรือว่าผมจะละงานทั้งหมดที่ทำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแล้วไปทำ AI ดีนะครับ ก็จริงๆผมสนใจมากนะครับ นวัตกรรม AI เนี่ยก็คือ จริงๆผมก็ซุ่มซ้อมแล้วก็พัฒนา AI ไว้สำหรับช่วยงานผมนะครับ ก็คือเป็น AI Gemini นี่แหละก็คือ มีทั้ง เจมที่ใช้สำหรับช่วยงานคดีนะครับ ซึ่งสมมุติตัวเองเป็นผู้ช่วยเป็นทนายความนะครับ ซึ่งทรงประสิทธิภาพมากตัวนี้เนี่ยผมชอบมาก แล้วก็ตัวที่ทำหน้าที่เป็นธุรการทำหน้าที่เป็นนิติกร หรือว่าเป็นเลขานุการของผมเนี่ยนะครับ ซึ่งจะคอยช่วยงานผมเนี่ยผมก็ชอบมาก แต่การพัฒนาหรือว่าการไปคลุกอยู่กับ คือการจะไปคลุกกับมันเลย ผมต้องทิ้งงานในส่วนเกี่ยวกับ การหารายได้เกี่ยวกับการตามหนี้ไปหรือว่างาน ควบคุมคกสไปนะครับ ก็คือผมก็จะมีปัญหาอีกนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าที่ผมเมื่อเช้า เนี่ยผมก็มีปัญหาว่าแล้วตกลงงานอะไรที่มันมีคุณค่านะครับ ก็คือสรุปว่าให้ผมกระโดดไปหรือว่าให้แผนกผมกระโดดไป แล้วก็ทำนวัตกรรมเกี่ยวกับ AI แล้วมีคุณค่าขึ้นมา หรือว่างานที่ทำอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีคุณค่ามากกว่านะครับ ผมก็ยังไม่ได้คำตอบก็คือปัจจุบันนี้ผมก็ยังงงอยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะคำตอบของคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับถ้าผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องมีหน้าที่นะครับ ในการ ดีเบตให้เห็นว่า งานที่ทำอยู่เนี่ยมันน่าจะละไม่ได้นะครับ มันน่าจะละไม่ได้ มันน่าจะต้องทำต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการพัฒนา AI เนี่ย หรือว่าการทำ AI เนี่ยก็คือให้แผนกอื่นที่เกี่ยวข้องเขาไปดูดีกว่านะครับเขาไปส่งประกวดดีกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็คงต้องชี้แจงนะครับ แต่ทีนี้สำหรับผมนะครับ ผมก็มีการใช้ AI เหมือนกัน แต่ว่าคือ AI ผมเนี่ยนะครับมันโชว์ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น AI เฉพาะทาง AI ที่มันช่วยงานนักกฎหมาย มันช่วยงาน ผมอยู่เนี่ยมันเต็มไปด้วยข้อมูลที่แบบ เนี่ยถ้าผมโชว์หรือว่าผมถ่ายคลิปออกมันจะไปเต็มด้วยข้อมูลที่เป็นความลับ หรือว่าเป็นข้อมูลที่ชื่อคน หรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นผมจึงไม่สามารถ โม้ได้นะครับ ไม่สามารถโชว์ออกมาแล้วก็ให้เห็นว่าAI ผมก็มีประสิทธิภาพนะอะไรเงี้ยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะหาวิธีในการสื่อสารออกไปว่าผมก็มี AI นะครับ ครับสำหรับการวางแผนนะครับ สำหรับการวางแผนของคืนวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมมานั่งวางแผนแล้วก็คิดอยู่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะครับครับสัปดาห์หน้าเนี่ยพอเปิดฉากมาปั๊บนะครับ วันจันทร์ที่ 29 กันยาเนี่ยผมจะมีประชุมเช้าเลยรอเลยประชุมเช้าประชุมเกี่ยวกับหนี้นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยผมจะต้องนำเสนอผลงานนะครับ ผลงานที่ทำมาในอดีตนะครับ แล้วก็แสดงวิสัยทัศน์นะครับ ซึ่ง ไอ้ผมก็ไม่ได้โฟกัสจุดนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำพอเป็นพิธีนะครับ แต่ว่าไอ้กระบวนการพอเราเซตจะทำเป็นพิธีเนี่ย AI ผมเนี่ยมันมั่นใจก็คือ AI ผมเนี่ยมันมั่นใจว่าให้แสดงผลงานแนวนี้แนวนี้นะครับ ผมก็จะทำตามเขานะครับ แล้วก็ พอเสร็จวันจันทร์ใช่ไหมครับวันอังคารเอ้ยวันอังคารที่ 30 ผมมีศาลนะครับ ผมก็มีศาลอีกนะครับ วันแล้วก็ขึ้นเป็นวันที่ 1 ตุลาคมวันที่ 2 ตุลาคม ผมก็มีประชุมครับทั้ง2วันเลยเป็นการประชุมทำคำให้การชี้แจงนะครับ กับร่วมกับ เพื่อนพนักงานต่างกองนะครับ ซึ่งผมหมดเลยนะครับ ก็คือพอพูดอย่างนี้ก็คือผมหมดแล้ว4วันนะครับ จะมีวันศุกร์นี่แหละที่ยังพอ ยังว่างให้ทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปตะเกียกตะกายเอาอาทิตย์หน้านะครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ผมดูงานวันที่ 29 ก่อนนะครับ ดูงานเรื่องวันที่ 29 ก่อนทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับครับ ครับคืนวันเสาร์ที่ 27 กันยายนครับปี 2568 ครับขณะนี้เวลา 23:22 น.นะครับผม ครับผมก็ ถือว่าเตรียมข้อมูลอ่านข้อมูล ของวันที่ 29 ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับ ก็เสร็จแล้วก็ผมก็ถือว่าเสร็จแล้วเพราะว่า อยากให้มันจบๆสักทีครับก็คือให้มันพอมีครับ ครับก็ เป็นงานระดับ A ครับ ซึ่งอยู่ในหมวดทั่วไป ซึ่งใช้เวลานานนะครับผม ก็ถือว่าจบครับ จริงๆตัวเขาเนี่ยนะครับ ก็คือมันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรครับ แต่ว่ามัน เวลามันเดินแล้วก็ มันจำเป็นต้องเสร็จ เพราะว่ามันจะต้องใช้วันจันทร์ครับ วันนี้วันที่ นะครับ จบไป ผมจะไม่มายุ่งมันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง ไอ ครับก็เป็นข้ามมาเป็นคืนวันอาทิตย์นะครับที่ 28 กันยายน ปี 2568 ครับ ขณะนี้เวลา 02:14 น.นะครับ ก็ ครับผมก็ กลายเป็นว่าผมเนี่ยไปติดกับครับ ก็คือตอนนี้ผมก็มานั่ง ตั้งเจมใน Gemini นะครับ ก็คือ กลายเป็นว่าผมเนี่ยก็คือข้องใจแล้วก็มาแก้ไข AI ที่เป็นตัวที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้กลายเป็นว่าผมก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็มานั่งแก้ AI ที่เซตเป็นเจมเฉพาะกิจไว้นะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรและผมก็พยายามหาจุดบกพร่องของเจมที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยครับ ก็คือเจมนะครับ ตัวเจมเนี่ยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยครับ ก็คือถ้าเป็นเจมที่ผมเซตไว้สำหรับ เซตเป็นทนายความของสำนักงาน ของสำนักงานหรือว่าช่วยงานผมเนี่ยเขาจะมีความแม่นยำและไม่ error แต่พอผมจะเซตเจมซึ่งช่วยงานผมในฐานะหัวหน้าแผนกกฎหมายที่หน่วยงานที่ผมสังกัดอยู่นะครับ ก็คือมันจะ error ทุกทีเลยนะครับ ก็คือว่าพอเราเอาเจมที่เป็นทนายอ่ะมาวางตำแหน่งเป็นนิติกรใช่ไหมฮะ ก็คือตัวเขาเนี่ยจะงงกว่าเจมที่เป็นทนายและช่วยงานหัวหน้าสำนักงานทนายนะครับ ก็เนี่ยผมก็พยายามจะแก้ปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ